อ้าวขอเชิญพบกับคณะต๊อกบูม
ขอเชิญ นี่ รู้จักกันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
อ้าว
ยังไม่รู้จักหรอกใคร
จำไม่ได้นั่นบอกได้ว่าใครล่ะ
เพราะว่าแยกเขาแยกคณะไปนานแล้ว
หนุ่มกว่าเก่า
ดีมากขอบคุณมาก
ก๊กเข่ง บังเละ
บังเละ
เอางี้
แล้วนี่มา
คุณชิดอ้าว น้อง
แล้วเรียกผมมาอีกทำไมเนี่ย
ครับใช่แล้ว
ไม่ใช่เป่าแซกได้ไหม
นี่ลูกศิษย์ผมนะครับ
เห็นไหมเขาเป่าได้หรือเปล่า
ก่อนนะ
วิธีคุณที่จะ
เดี๋ยวจับนะเป่าเป็นหรือเปล่า
โถ่เอ้ยคุณน่ะดูถูกผมมาก ผมไม่ใช่อย่างนักเป่าแซกธรรมดา ผมเคยเป่าถวายมาแล้วนะครับ
โอ้ถวายในหลวงเหรอ
ท่านมหาวัดแคครับ
คุยทำไม
เอาอย่าง
เอานี่ เอาจากชนิดที่ เย็นๆก่อนนะ
ได้
เพลงเย็นๆนะ
เอาเพลงเย็นๆแต่ว่า
เย็น
อะไรอะ
เฮ้ยตายจริงนั่นเลยเขาเป่า
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
แหมอมเท่านี้ตกใจเลยนะ เหมาะที่บ้านเหมาะนะถึงนี่นะ โอ้โอ้
นี่ อมตั้งแต่นี่ถึงนี่ใช่ไหม
อมทางนี้
มาคุยทำไม
ฟังเพลงอะไร
ไอ้สวย แกสวยเลย
เย็นๆหน่อยพูดทางนี้ทางนี้หูอื้อ
เอาเพลง
เป่า
เอาเพลงเย็น
เอาเพลงเย็นได้ครับ เย็นไหมล่ะ
ไม่เห็นมันเย็นเลย
จะเย็นยังไงนี่เพลงเย็นๆละ
เย็นยังไง
ก็5 โมงเย็นสีเปิดบูดไงล่ะ ให้ครูละให้ครูละ
เป่าเพลงลงสีแล้ว เอาคนนี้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 
เสียชื่อหมด
ให้ลูกศิษย์เป่าให้ลูกศิษย์
ให้เขาเป่าเพลงก่อน
ลองทดลอง
ลอง
ก่อนเอาอะไรอ่ะ
เพลงอะไรที่คุณเป่าได้
เราแพงก็ได้เพลงไทยเดิม
อ๋อลาวแพนี่เป่ายาก
เอาเลยเหรอ
เอาสิลาวแพนะ
ก็หากินด้วยกัน
มีฉาบมาแล้วเปล่าเนี่ย
ชิงนะ
ไม่
อยู่นี่ฮะ ลืม
มานี่ เอาเริ่มได้
ปล่อยเขา
โอ้ย โอ้ย
อะไร
ไปดูมันเป่าสิดูนิ้วมันสิเดี๋ยวเสือกตีมือเอง
ชิงติดกระมือยังตีน
ไม่ได้เอาแว่นมาเอาคุณ
นี่
ขอโทษนะครูฮะ
ใครครูใครกันแน่
ไม่รู้ใครครู ใครก็มีกันหรอกครู ไม่ต้องรำ ถ้าเขาเป่าไม่ต้องรำ
เขาเป่ามันดี
คุณน่ะร้องอะไรได้บ้าง
ได้
อะไร
เขารับได้เปล่า
ได้
เชิดนอก ตอนหนุมาน จับเบญจกาย
เอาดิเอาลองดู
อ้าวนี่หนูร้องนะลูกนะ
เอาลองดู
ไปไหนเนี่ยคนเป่า
อยู่นี่ อ๋อ นี่ตกลงมองไม่เห็นเหรอถ้าจะให้ดีนะชิดเอ้ยขี่คอเขาเป่า
เอามาหมด
ถ้าเดี๋ยวถ้าหากว่าไม่เชื่อว่าเขาร้องได้ ร้องลิเกให้เขารับอันหนึ่งก่อน
แม่หงทอง บุญเทือน จะพาน้องไป ดอนเมือง พาไปขึ้นเรือเหาะ
สระเออยากนะสระเออยากนะ
พาไปขึ้นเรือเหาะ เอ้ย นี่
ร้องก่อนตายด้วยก็สระเอ
พี่เกพ่อแล้ว
เอาไปให้ได้เอาไปได้
เอาไปรอให้จบนะเอาไปให้ได้เอาลง
พาไปขึ้นเรือเหาะ จะขึ้นรถไฟ ไปให้สายัน จะพาน้องไปสะพานหัน ไปซื้อผ้าแพรเพราะ
เข้าท่า
จะซื้อเพชรแท้ หรือว่าแพรไทย
ดี
หรือน้องอยากได้ กำไลก็ไปทางแหวนเกาะ
เป็นไงแหวนเกาะ นี่ไงโอ้ย
เป็นยังไงแหวนเกาะ
นี่ไม่รู้จักโอชิดแหวนเกาะได้ไงถอดแหวนเข้ามาแล้วเกาะไปเลยไง นี่เราแหวน แหวนเกาะ
แหวนที่มีหัวแหวนแล้วก็มีเกาะข้างๆ
เกาะเอาน้ำเตยแพร่ไทยแล้วไปทางแหวนเกาะ ตัวของน้องเปรียบเหมือนรจนา
เข้าท่า
ก็อีกทั้งตัว พี่ยาก็เปรียบเหมือนเจ้าเงาะ
ดีมาก
เมื่อเท้าสามน แกขับไล่ก็ให้ปลีอยู่ปลายนา
ดี
ฝ่ายแม่รถจนาก็นั่งน้ำตาหยดปอก ขอพี่จูบสักฟอดแล้วพี่จะถอดลูกเงาะ
ดีมาก สมเป็นศิลปินของชาติ
ครับ
แล้วโขนอ่ะตอนนั้น
เอาเป็นไกลเอาเราเป็นคนร้องฉันจะบอกบทให้ ทำท่าให้เขาดูนะ
ทำแค่ท่านี้
เอาละเอาละพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวลมแหลกครับ
เอาละครับ
อีกนิดเดียวอีกนิด
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะ
ลอง
เอา บัดนั้นลูกลมมองเขม้นเห็นยักษ์สี
บาด
บัดนั้นลูกลมมองเขม้น
ลูกลม มองเขม็นเห็นยักษ์สี
ลูกลมมองเขม้นเห็นยักษ์สี
ลูกลม มองเขม็น
บัดนั้น ลูกลมมองเขม้นเห็นยักษ์สี
บัดเน
บัดนั้น
บัดนั้น ลงไปลงไป
บัด นั้นลูกลมมองเขม็นเห็นยักษ์สี
เอ๊ะยักษ์สีนี่ใครเนี่ย
ยักษ์สีไม่รู้สิ
โง่ จำไหมนะ
ยักษ์สี
ยักษ์สีคือยักษ์ตัวเมีย
แล้วยักษ์สาล่ะ
ยักษ์สายักษ์ตัวผู้
แล้วยักษ์ ขึ้นยักษ์ลงเนี่ย
ไปนี่ไฮโลอ่ะเอาละเอาละ
เอาละครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ครับไม่ได้เห็นมานานนะครับห่างหายไปหลายสิบปีทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทั้งสามท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับ คุณบังเละนะครับปรบมือครับ คุณบังเละนะครับ คุณอาบังเละครับ คุณอาก๊กเฮงครับ นี่ ท่านอาสมพงษ์พงษ์มิตรครับ และ ท่านครูวิชิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะครับมาร่วมงานนะครับขอบคุณมากครับยังตลกเหมือนเดิมยังตลกเหมือนเดิมเอาละครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราปิดเบรกโฆษณากันตรงนี้เลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวยังมีญาติของคุณล้อต๊อกอีกนะครับยังมีญาติคุณล้อต๊อกอีก แต่ครั้งนี้เป็นลูก
อ๋อลูกล้อตอกนะ
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
เขาว่า5 ขวบเนี่ย
5 ขวบ
ฮะ
เพื่อนเรามีลูก5 ขวบคิดยังไงบ้างครับ
เนี่ย
หนีไปทำไม
เนี่ย อายุ ผมบอกก่อนอายุ 83 มีลูก 5 ขวบ
ครับ มีลูกครับ เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ฮะ
เราเป็นเพื่อนเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อิจฉา
เอกสักครู่กลับมานะครับพบกับลูกชายของคุณล้อต๊อกสวง